มีใครรู้จักขวดน้ำคริสตัลบำบัดบ้างไหมคะว่าคืออะไร เราจะมารู้ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยค่ะ ขวดน้ำคริสตัลบำบัดเป็นขวดน้ำที่ออกแบบมาเพื่อเก็บน้ำและคริสตัลเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อสร้างพลังงานและคุณสมบัติของคริสตัลให้กับน้ำที่คุณดื่มนั่นเองค่ะ ความคิดนี้นะคะมาจากความเชื่อในพลังงานของคริสตัลและการใช้น้ำในกระบวนการบำบัดค่ะ โดยเชื่อนะคะว่าน้ำเนี่ยสามารถที่จะเก็บพลังงานและความสมดุลจากคริสตัลได้ ขวดน้ำคริสตัลบำบัดนะคะมีการออกแบบที่สวยงามมากๆ และมีค่อนข้างหลากหลายด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะประกอบไปด้วยอลูมิเนียมหรือว่าแก้วทนความร้อนที่มีช่องว่างด้านในขวดนะคะ เพื่อจะให้คุณเนี่ยสามารถใส่คริสตัลแล้วก็เติมน้ำลงไปได้ คริสตัลที่ใส่ลงไปในน้ำนะคะ จะมีคุณสมบัติและพลังงานเฉพาะตัวที่เรียกว่า Memable นะคะหรือ Moldavite เมื่อน้ำสัมผัสกับคริสตัลนะคะ มักจะเชื่อว่าน้ำจะถูกทำความสะอาดและเปลี่ยนเป็นน้ำบำบัดเพื่อช่วยเสริมสร้างความสมดุลและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับผู้ดื่มนั่นเอง ว้าว เป็นขวดน้ำที่น่าลองดื่มมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าประวัติและความเป็นมาของการรักษาด้วยขวดน้ำคริสตัลบำบัดเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าสงสัยเหมือนกันนะคะ รอฟังในคลิปหน้าได้เลยค่ะ